สรุปหนังสืออยู่ตรงไหนก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เขียนโดย Pema Chödrön หนังสือเล่มนี้คือคำสอนด้านจิตวิญญาณ จากพระภิกษุณีชาวทิเบต ที่ชี้ให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนในชีวิต ไม่ว่าเราจะพลาด ผิดพลั้ง หรือเจ็บปวดเพียงใด เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จุดหมายของหนังสือไม่ได้อยู่ที่การหนีจากความทุกข์ แต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและอยู่กับมันอย่างมีสติ เปมาใช้หลักคำสอนทางพุทธศาสนาแบบทิเบต ผสมผสานกับประสบการณ์ชีวิตจริง ถ่ายทอดออกมาในรูปของการฝึกฝนจิตใจ และการปฏิบัติเล็กๆ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ เธอย้ำว่าหัวใจของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่การไปถึงเป้าหมายใหญ่ แต่คือการเริ่มต้นจากตรงที่เราอยู่ตอนนี้ แนวคิดหลักของหนังสือ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในทุกลมหายใจ ความทุกข์และอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นครูที่ทำให้เราเติบโต การฝึกสติและความกรุณา เป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลง เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบก่อนจึงจะเริ่มต้น แต่เริ่มจากตรงที่เป็นอยู่ได้ทันที การเปิดใจยอมรับความเปราะบาง คือทางสู่ความเข้มแข็งแท้จริง เนื้อหาสำคัญ หนึ่ง อยู่กับปัจจุบันอย่างที่เป็น เปมาเน้นว่าหลายคนใช้ชีวิตอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่หลงลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน ขณะเดียวกันเราก็มักจะรอให้เงื่อนไขสมบูรณ์ก่อน จึงจะเริ่มทำสิ่งสำคัญ เธอเตือนว่าอย่ารอ จงเริ่มต้นจากตรงที่ยืนอยู่ แม้จะไม่พร้อมก็ตาม สอง ความทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ เธอสอนว่าเราไม่ควรผลักไสหรือปฏิเสธความทุกข์ แต่ควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เมื่อเรายอมรับความเจ็บปวดโดยไม่หนี เราจะเห็นความจริงและเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ความทุกข์จึงกลายเป็นประตูเปิดไปสู่การตื่นรู้ สาม การฝึกสติในชีวิตประจำวัน การฝึกสติไม่ได้จำกัดอยู่ในห้องปฏิบัติธรรม แต่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกกิจกรรม เช่นการกิน การเดิน การทำงาน การสังเกตความคิดและอารมณ์ของตนอย่างไม่ตัดสิน ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้จริงและไม่ถูกอารมณ์พาไป สี่ ความกรุณาเริ่มจากตัวเรา ความกรุณาที่แท้จริงต้องเริ่มจากการอ่อนโยนกับตัวเองก่อน เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง เราจึงจะสามารถเข้าใจและเปิดใจกับผู้อื่นได้ การฝึกความกรุณาคือการระวังการตัดสิน และแทนที่ด้วยความเข้าใจ ห้า การเปิดใจต่อความเปราะบาง แทนที่จะซ่อนความกลัวหรือความไม่มั่นคง เปมาเสนอให้เราเปิดใจยอมรับมัน เพราะความเปราะบางคือประตูสู่ความเข้มแข็ง เมื่อเรากล้าที่จะเปลือยใจ เราจะค้นพบความกล้าหาญภายใน หก การหายใจและการเริ่มใหม่ เปมาชี้ว่าทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ เราไม่จำเป็นต้องรอวันพรุ่งนี้ ปีหน้า หรือโอกาสพิเศษ ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก เราสามารถเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ว่าจะเผลอผิดพลาดกี่ครั้งก็ตาม เจ็ด การฝึกปล่อยวางความยึดติด หนึ่งในรากของความทุกข์คือการยึดติด เปมาเสนอการสังเกตว่าเรายึดติดกับอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความคิด ภาพลักษณ์ หรือความคาดหวัง การเห็นความยึดติดชัดเจนทำให้เราค่อยๆ ปล่อยวางได้ และเปิดพื้นที่ให้จิตใจเป็นอิสระ แปด อยู่กับความไม่แน่นอน ชีวิตคือความไม่แน่นอน แต่แทนที่จะกลัว เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ การยอมรับว่าโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะทำให้เราลดความทุกข์จากการดิ้นรนหาความแน่นอนที่ไม่มีจริง เก้า ความสัมพันธ์กับผู้อื่นคือการฝึกใจ เปมากล่าวว่า คนรอบตัวคือกระจกสะท้อนตัวเรา ความขัดแย้ง ความเข้าใจผิด หรือความไม่พอใจที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คือโอกาสฝึกสติและความกรุณา เมื่อเรายอมรับผู้อื่นตามที่เขาเป็น เราก็เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองด้วย สิบ เริ่มต้นจากเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง เปมาเน้นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่เกิดจากการฝึกเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง เช่นการหายใจลึกๆวันละไม่กี่นาที การเขียนบันทึก การแสดงความกรุณาเล็กๆ เหล่านี้ จะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตเราในระยะยาว บทสรุป หนังสืออยู่ตรงไหนก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ของ Pema Chödrön เป็นคำเชื้อเชิญให้เราเลิกผัดวัน เลิกหนี เลิกเฝ้ารอ และกลับมามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มันสอนว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ผิดพลาดเพียงใด หรือหนักใจแค่ไหน เรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกลมหายใจ หัวใจของหนังสือคือ เริ่มจากตรงที่เราอยู่ ไม่ต้องรอเงื่อนไขสมบูรณ์ มองความทุกข์เป็นครู ฝึกสติและความกรุณาอย่างต่อเนื่อง เปิดใจยอมรับความเปราะบางและความไม่แน่นอน ใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนกับตัวเองและผู้อื่น นี่ไม่ใช่เพียงหนังสือธรรมะ แต่เป็นคู่มือชีวิตสำหรับทุกคนที่ต้องการกลับมาสัมผัสความสงบ ความอ่อนโยน และความหมายที่แท้จริง ของการใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวาย